คุณผู้ฟังคะเคยมีใครบอกคุณบ้างไหมว่า ในปฏิทินของชีวิตมนุษย์เรามีบางวันที่ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างบังเอิญแต่ถูกกำหนดเอาไว้แล้ว ให้เป็นวันเปลี่ยนชะตา วันที่ไม่มีวันหวนกลับไปเป็นเหมือนเดิมวันที่โลกใบเดิมที่เราเคยคุ้นเคยจะค่อยๆเปิดเผยโฉมหน้าที่แท้จริงออกมาวันที่ความจริงจะไล่ล่าความลวงจนความเท็จไม่มีที่ยืนอีกต่อไปและวันนั้นกำลังใกล้เข้ามาทุกขณะ มีรหัสบางอย่างถูกจารึกไว้ในกระแสแห่งกาลเวลาระบุชัดถึงวันที่ สิบ มกราคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า วันที่ถูกเรียกว่า วันพลิกชะตาโลก วันที่มนุษยชาติจะถูกเชื้อเชิญให้ก้าวเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณยินดีต้อนรับคุณผู้ฟังทุกท่านเข้าสู่ช่วงเวลาแห่งการเปิดตาเปิดใจและเปิดปัญญากับช่องธรรมปัญญาคลังความรู้พุทธวันนี้เราไม่ได้มาพูดถึงเรื่องงมงายไม่ได้เล่านิยายไร้ที่มาแต่เรากำลังจะร่วมกันถอดรหัสสัญญาณเตือนภัยที่ดังก้องอยู่ในมิติของพลังงานและจิตสำนึกของโลก สัญญาณเหล่านี้ไม่ใช่ทุกคนจะรับรู้ได้พร้อมกันคนที่มีบุญคนที่รักษาศีล และคนที่ยังมีหัวใจเชื่อมโยงกับธรรมชาติจะสัมผัสได้ก่อนเสมอเปรียบเหมือนสัตว์ป่าที่มักจะรู้ตัวก่อนภัยพิบัติ จะมาเยือนในขณะที่มนุษย์จำนวนมากยังหลงระเริงอยู่กับกิเลสความสนุกความประมาทและความลวงโดยไม่รู้เลยว่าเงามืดกำลังคืบคลานเข้ามาใกล้แค่ปลายจมูก คุณผู้ฟังลองหลับตาแล้วจินตนาการถึงวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดูนะคะตามคัมภีร์ดาราศาสตร์โบราณที่สอดคล้องกับหลักพุทธธรรมวันนี้ไม่ใช่เพียงวันที่ดวงอาทิตย์ขึ้นแล้วตกเหมือนทุกวันแต่มันคือจุดตัดของเวลาหรือรอยต่อของมิติการเรียงตัวของดวงดาว ในลักษณะนี้ไม่ได้เกิดขึ้นง่ายๆบางตำราระบุว่าหลายร้อยปีหรืออาจนับเป็นพันปีจึงจะเกิดขึ้นสักครั้ง การเรียงตัวนี้จะส่งแรงสั่นสะเทือนมหาศาลลงมายังพื้นโลกเป็นแรงสั่นสะเทือนที่เขย่าทุกสิ่งที่ไม่จริงให้พังทลายลงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้และหากมองให้ลึกลงไปในทางทำการสั่นสะเทือนนี้ไม่ได้หมายถึงแค่แผ่นดินไหวทางกายภาพเท่านั้นแต่มันคือการสั่นของคลื่นความถี่แห่งกรรมโลกกำลังจะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองครั้งใหญ่เหมือนการร่อนตะแกรงเพื่อแยกก้อนกรวดออกจากทองคำกระบวนการนี้ละเอียดลึกซึ้งและแม่นยำยิ่งกว่าระบบคอมพิวเตอร์ใดๆเพราะมันทำงานด้วยกฎแห่งกรรมใครทำสิ่งใดไว้ย่อมได้รับผลนั้นอย่างตรงไปตรงมาไม่มีการติดสินบนไม่มีการใช้เส้นสายไม่มีใครหลบหนีได้ ในช่วงเวลานี้จักรวาลกำลังเร่งรอบความเร็วคุณผู้ฟังสังเกตไหมคะว่าทำไมเดี๋ยวนี้วันเวลาผ่านไปเร็วนักเผลอแป๊บเดียวหมดวันเผลอแป๊บเดียวหมดปีนั่นเพราะแกนพลังงานของโลกกำลังบิดตัวเพื่อเตรียมเข้าสู่ยุคใหม่ ยุคที่คนชั่วจะอยู่ยากขึ้นและคนดีจะมีที่ยืนชัดเจนขึ้น สิ่งที่เคยถูกซุกซ่อนไว้ใต้พรมไม่ว่าจะเป็นความลับดำมืดขององค์กรระดับโลก หรือความเน่าเฟะ ในจิตใจมนุษย์ จะถูกเปิดโปงออกมาจนหมดเปลือกเหมือนการเปิดไฟสว่างจ้าในห้องที่เคยมืดมิด หนูและแมลงสาบที่เคยซ่อนตัวอย่างสบายใจจะต้องวิ่งพล่านหาที่หลบซ่อน แต่ในวันนั้น จะไม่มีที่ไหนให้หลบอีกต่อไปทำไมต้องเป็นวันนี้และทำไมเราต้องใส่ใจก็เพราะสัญญาณเตือนภัยจากธรรมชาติกำลังบอกเราชัดเจนขึ้นทุกวันโลกหมุนผิดปกติภัยธรรมชาติรุนแรงขึ้นและจิตใจมนุษย์ก็ร้อนรุ่มขึ้นนั่นคือเสียงกระซิบของธรรมชาติที่บอกคนมีบุญว่าถึงเวลาแล้วที่จะต้องเตรียมใจไม่ใช่เตรียมหนีแต่เตรียมรับความจริง ธาตุทั้งสี่ดินน้ำลมไฟกำลังแปรปรวนเพราะกระแสจิตของมนุษย์ ที่เต็มไปด้วยความโลภความโกรธและความหลงพลังงานลบเหล่านี้สะสมหนาทึบปกคลุมบรรยากาศโลกยิ่งมนุษย์แข่งแย่งชิงดีกันมากเท่าไรความร้อนรุ่มในใจก็ยิ่งส่งผลให้โลกร้อนขึ้นเท่านั้นและเมื่อถึงจุดแตกหักธรรมชาติจึงต้องล้างพิษตัวเองกระบวนการนี้อาจดูรุนแรงในสายตามนุษย์แต่แท้จริงแล้วมันคือความจำเป็นเพื่อรักษาดุลยภาพของจักรวาล มหันตภัยที่กำลังกล่าวถึงในวันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ไม่ได้เป็นเพียงเรื่องน้ำท่วมไฟไม่หรือแผ่นดินไหวเท่านั้นแต่มันคือมหันตภัยแห่งการสูญเสียการสูญเสียที่เงินทองกองเท่าภูเขาก็ซื้อคืนไม่ได้การสูญเสียที่พึ่งทางใจและการพังทลายของสิ่งที่ถูกสร้างขึ้นบนความลวงระบบการเงินที่เคยคิดว่ามั่นคงอาจสั่นคลอนระบบสังคมที่ฉาบฉวยอาจพังลงเพื่อให้มนุษย์ตระหนักว่าสิ่งที่ยั่งยืนที่สุดไม่ใช่ตึกสูงเสียดฟ้าแต่คือคุณงามความดีที่สถิตอยู่ในหัวใจ คุณผู้ฟังคะทุกวันนี้เรามองไปรอบตัวจะเห็นข่าวที่บีบหัวใจคนโกงคนเอาเปรียบคนที่ใช้ชีวิตอยู่บนความทุกข์ของผู้อื่นกลับดูเหมือนจะร่ำรวยสุขสบายจนหลายคนท้อแท้และตั้งคำถามว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหนแต่ขอให้จำคำนี้ไว้ให้มั่นนะคะว่ากรรมติดจรวดมีอยู่จริง และในช่วงรอยต่อมิตินี้กรรมจะทำงานเร็วกว่า ห้าจี สิ่งที่เห็นว่าสุขสบายอาจเป็นเพียงภาพลวงตาช่วงสุดท้ายก่อนที่ตึกแห่งกรรมจะถล่มลงมา วันนั้นเราจะเห็นภาพที่ทั้งน่าสลดใจและน่าตื่น รู้เศรษฐีที่เคยมีเงินล้นฟ้าอาจร้องไห้โดยไม่มีใครช่วยเพราะสิ่งที่ยึดถือไว้ไม่ได้มีหลักฐานแห่งความดีรองรับตัวเลขในบัญชีชื่อเสียงในโลกออนไลน์ หรืออำนาจจอมปลอมเมื่อพายุแห่งกรรมพัดมาสิ่งเหล่านี้จะปลิวหายไปเหมือนใบไม้แห้ง แต่ในทางกลับกันคนธรรมดาที่รักษาศีลใช้ชีวิตด้วยความสุจริต จะยังยืนหยัดได้ด้วยหัวใจที่สงบเย็นเพราะการสูญเสียครั้งใหญ่นี้คือการกระชากหน้ากากตัวตนจอมปลอมใครที่สร้างเปลือกหนาเท่าไรเปลือกนั้นจะแตกเจ็บเท่านั้นส่วนใครที่เนื้อในเป็นทองคำแท้คือมีศีลธรรมย่อมไม่กลัวไฟเพราะทองแท้ไม่แพ้ไฟยิ่งไฟแรงทองยิ่งผ่องยิ่งโลกเมื่อแสงจากใจคนดียิ่งสว่างชัด การมีพระรัตนตรัยเป็นที่พึ่งนั้น ไม่ใช่เพียงการกล่าวคำบูชาด้วยปากแต่คือการวางหัวใจไว้ ในที่ที่ถูกต้องผู้ที่มีพระพุทธพระธรรม และพระสงฆ์เป็นที่ยึดเหนี่ยว จะมีกรอบแก้วคุ้มครองเป็นพลังงานบางอย่างที่มองไม่เห็นด้วยตาเปล่าแต่สัมผัสได้ด้วยใจกรอบนี้ ไม่จำเป็นต้องทำให้เราปลอดภัย จากทุกเหตุร้ายหากแต่จะช่วยให้ภัยหนักกลายเป็นเบาช่วยให้รอดพ้นในยามคับขันหรืออย่างน้อยก็ประคองใจให้ไม่แตกสลายนี่คือกฎแห่งพลานุภาพของบุญที่วิทยาศาสตร์ ยังไม่อาจอธิบายได้ทั้งหมดแต่ผู้ที่เดินบนเส้นทางแห่งธรรมย่อมรู้ดีจากประสบการณ์ตรงของตนเอง และประเด็นสำคัญที่สุดที่เราจำเป็นต้องพูดถึงในวันนี้คือเรื่องของกงเกวียนแห่งกรรมหรือกฎแห่งกรรมที่กำลังจะทำงานอย่างเข้มข้นและดุเดือดเป็นพิเศษ โดยเฉพาะในเรื่องของเงาที่พยายามเลียนแบบแสงสว่างคุณผู้ฟังคงพอจะสัมผัสได้ถึงกระแสพลังงานบางอย่างจากดินแดนใกล้เคียงหรือผู้คนรอบตัวที่พยายามหยิบฉวยรากเหง้าวัฒนธรรมสิ่งที่บรรพบุรุษของไทยเราสร้างสมมาอย่างยากลำบากแล้วพยายามบอกว่าสิ่งนั้นเป็นของตนพยายามเคลมพยายามสวมรอย เรื่องนี้ไม่ใช่ความบังเอิญทางการเมืองหรือสังคมแต่เป็นผลสะท้อนของพลังงานกรรมและความขาดแคลน ทางจิตวิญญาณการพยายามเป็นในสิ่งที่ตนเองไม่ได้เป็นเปรียบเสมือนกาที่พยายามเอาขนหงส์มาเสียบแซมเมื่อยังไม่มีใครเห็นก็อาจดูสง่างามชั่วคราวแต่เมื่อฝนแห่งความจริงตกลงมาขนปลอมย่อมหลุดร่วงเผยให้เห็นเนื้อแท้ที่ดำสนิทกฎแห่งจักรวาลนั้นยุติธรรมเสมอของปลอมไม่มีวันกลายเป็นของจริงเงาไม่มีวันเปล่งแสงได้ด้วยตัวเองหากไม่มีแสงแท้คอยส่อง วันที่ สิบ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า จะเปรียบเสมือนวันที่ฟ้าเปิดจักรวาลจะส่องสปอตไลท์ลงมาอย่างชัดเจน และเมื่อแสงสว่างสว่างถึงขีดสุดเงาที่เคยพยายามทำตัวใหญ่โตจะหดหายไปจนไม่มีที่ยืนเพราะความจริงย่อมเป็นความจริงเสมอวัฒนธรรมและรากเหง้าไม่ใช่เสื้อผ้าที่ถอดเปลี่ยนหรือขโมยสวมใส่กันได้แต่มันคือเลือดเนื้อคือจิตวิญญาณที่ฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ ของแผ่นดิน ศิลปวัฒนธรรมและโบราณสถานไม่ได้เป็นเพียงอิฐหินปูนทรายแต่มีจิตวิญญาณมีครูบาอาจารย์และมีคำสัตย์ของผู้สร้างสถิตอยู่ใครที่ไม่ได้สร้างแต่พยายามขโมยมาเป็นของตนพลังงานเหล่านั้น จะไม่ยอมรับและจะสะท้อนกลับไปยังผู้กระทำอย่างรุนแรงเหมือนคนที่พยายามจับดาบศักดิ์สิทธิ์โดยที่ตนเองไม่มีบารมีดาบนั้นจะบาดมือผู้ถือเอง พลังงานของบรรพบุรุษไทยที่สละเลือดเนื้อเพื่อปกป้องแผ่นดินและวัฒนธรรมนี้ไม่ได้หายไปไหนท่านยังคงเฝ้ามองอยู่และเมื่อถึงเวลาที่เหมาะสมท่านจะทวงคืนความยุติธรรมให้กับลูกหลานบทสรุปของผู้ที่เคลมหรือบิดเบือนประวัติศาสตร์ตั้งแต่บัดนี้ไปจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เราจะได้เห็นความเสื่อมถอยที่เกิดขึ้นจากภายในของพวกเขาเองความขัดแย้งไม่รู้จบความร้อนเป็นไฟของแผ่นดินและความทุกข์ที่แก้ไม่ตกนี่คือผลของการละเมิดศีลข้อที่สองคือการถือเอาสิ่งที่ผู้อื่นไม่ได้ให้มาเป็นของตนไม่ใช่แค่ขโมยทรัพย์แต่ขโมยรากเหง้าและจิตวิญญาณซัก ต้องมีโทษหนักหนายิ่งนัก ยิ่งพยายามกลบเกลื่อนความจริงมากเท่าไหร่ก็ยิ่งเหมือนการถมทรายลงในทะเลไม่มีวันเต็มมีแต่เหนื่อยเปล่าประวัติศาสตร์ จะต้องจารึกบทเรียนนี้ไว้ว่าความจริงมีเพียงหนึ่งเดียวและผู้ที่เป็นเจ้าของที่แท้จริงเท่านั้นที่จะได้รับการปกป้องเหมือนต้นไม้ใหญ่ที่มีรากแก้วมั่นคงพายุจะแรงเพียงใดก็โค่นไม่ลงแต่ต้นไม้ไร้รากหรือต้นไม้กาฝากย่อมล้มลงได้เพียงลมอ่อนๆแล้วประเทศไทยของเราจะเป็นอย่างไร ในสถานการณ์นี้สยามเมืองยิ้มของเราไม่ใช่เพียงชื่อที่ไพเราะแต่ในทางจิตวิญญาณและฮวงจุ้ยระดับโลกประเทศไทยคือชัยภูมิแห่งอริยสงฆ์ และเป็นทางรอดสุดท้ายของยุคนี้ผืนแผ่นดินนี้รองรับด้วยกระแสธรรมมานับพันปีมีพระสยามเทวาธิราชและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองคอยปกป้องไม่ใช่แค่ตึกรามบ้านช่องแต่ปกป้องคนดี สุวรรณภูมิแห่งนี้ถูกเลือกให้เป็นดินแดนแห่งการสืบต่อพระพุทธศาสนารอยยิ้มของคนไทยมาจากความเมตตาไม่ใช่การเสแสร้งและพลังงานแห่งความเมตตานี้เองคือกรอบป้องกันภัยพิบัติที่แข็งแกร่งที่สุดในวันที่โลกวุ่นวายประเทศไทยจะเป็นศูนย์รวมพลังงานบวกของเอเชียเป็นทั้งอู่ข้าวอู่น้ำและอู่ธรรมที่ผู้คนทั่วโลกจะโหยหา การทวงคืนศักดิ์ศรีของศิลปะและวัฒนธรรมสายเลือดแท้จะเกิดขึ้นอย่างสง่างามไม่ใช่ด้วยการตะโกนด่าทอแต่ด้วยความงดงามที่ประจักษ์จนของปลอมต้องอับอายไปเองบารมีของพระมหากษัตริย์บารมีของพระอริยสงฆ์และบารมีของบรรพบุรุษ จะรวมกันเป็นเกราะแก้วคุ้มครองลูกหลานที่ตั้งมั่นอยู่ในศีลธรรม แต่ขอเตือนไว้อย่างหนึ่งนะคะการที่ประเทศจะรอดไม่ได้หมายความว่าทุกคนจะรอดคนที่จะรอดคือคนที่ตื่น รู้มีปัญญาและไม่หลงมัวเมาในอบายมุขลาภยศหรือการดูถูกเหยียดรากเหง้าของตนเองคนที่หลงลืมคุณแผ่นดินเปรียบเสมือนเนื้อร้ายที่อาจถูกตัดทิ้งในกระบวนการชำระล้างของธรรมชาติ หลักธรรมข้อแรกที่ต้องยึดให้มั่นคือ อนิจจังความไม่เที่ยงหากวันนั้นเงินหายตำแหน่งหลุดหรือสิ่งที่ยึดถือพังทลายหากยึดติดจะทุกข์หนักแต่หากมีปัญญาจะเห็นว่าทุกสิ่งเป็นเช่นนั้นเองจิตที่ปล่อยวางได้เร็วคือจิตที่เบาและจิตที่เบาจะลอยอยู่เหนือกระแสทุกข์ได้ เกราะป้องกันทางพลังงานที่ดีที่สุดไม่ใช่วัตถุมงคลราคาแพงแต่คือสติการรู้เท่าทันอารมณ์รู้เท่าทันความกลัวจะเปลี่ยนวิกฤต ให้เป็นมหากุศล เมื่อเห็นภัยพิบัติ หรือความเดือดร้อนอย่าให้จิตตกต่ำ แต่ให้แผ่เมตตายกจิตให้สูงขึ้นเหนือคลื่นแห่งความกลัวเพราะคลื่นต่ำจะดึงดูดความเลวร้ายแต่คลื่นสูงคือความรักความเมตตาและการให้อภัยจะพาเราไปสู่ความรอดอย่างแท้จริง เมื่อเราพูดถึงการดึงดูดปาฏิหาริย์และความปลอดภัยเข้ามาสู่ชีวิตหลายคนฟังมาถึงตรงนี้อาจเริ่มรู้สึกกังวลใจเริ่มสั่นกลัวว่าจะรับมือไม่ไหวแต่ขอให้คุณผู้ฟังวางใจนะครับเพราะการเตรียมตัวเพื่อก้าวผ่านจุดเปลี่ยนของโลกและเป็นผู้รอดในทางธรรมไม่ใช่เรื่องไกลตัวและไม่ใช่เรื่องที่ต้องรอให้ถึงวันนั้นก่อนถึงจะเริ่มเราสามารถเริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้ตั้งแต่วินาทีนี้ด้วยสิ่งสำคัญเพียงไม่กี่อย่างแต่ทรงพลังอย่างยิ่ง สิ่งแรกที่ต้องทำทันทีคือการเร่งสร้างบุญกิริยวัตถุ โดยเฉพาะการรักษาศีล ห้าให้บริสุทธิ์ที่สุด เท่าที่เราจะทำได้ศีล ไม่ใช่กรงขัง ไม่ใช่ข้อห้ามที่ทำให้ชีวิตอึดอัดแต่ศีลคือกรอบป้องกันภัย ที่มองไม่เห็นผู้ใดมีศีลผู้นั้น ย่อมมีเทวดาคุ้มครองในวันที่กรรมไล่ล่าผู้คนกรรมจะมองไม่เห็นคนที่มีศีล เพราะรัศมีกายของผู้มีศีล จะสว่างไสวเปรียบเหมือนอยู่คนละคลื่นความถี่กับเจ้ากรรมนายเวรศีลห้าคือรหัสสลับทางจิตวิญญาณ ที่จะพาเราข้ามมิติแห่งความโกลาหลไปสู่ฝั่งที่ปลอดภัยกว่า สิ่งที่สองคือการแผ่เมตตาในระดับที่ลึก และทรงพลังอย่าแผ่เมตตาเฉพาะให้คนที่เรารัก หรือคนที่ดีกับเราเท่านั้น แต่จงแผ่เมตตาให้ผู้ที่หลงผิดแผ่ให้เพื่อนบ้านหรือผู้คนที่กำลังเบียดเบียนเราแผ่ให้แม้กระทั่งคนที่ไม่หวังดีกับเราจิตที่ให้อภัยได้คือจิตของผู้ชนะอย่างแท้จริงการแผ่เมตตาให้เขากลับใจก่อนที่ภัยจะมาถึงตัวเขาคือมหาทานบารมีที่ยิ่งใหญ่และแรงสะท้อนของเมตตานั้นจะย้อนกลับมาปกป้องตัวเราเองเป็นทวีคูณ การไม่อาฆาตพยาบาทคือการตัดวงจรกรรมไม่ให้จิตของเราถูกผูกมัดไว้กับความหนักหน่วงและความมืด สิ่งที่สามคือการฝึกสมาธิภาวนาวันละเพียงห้านาทีหรือสิบนาทีเพื่อซ้อมตายใช่ข้าฟังไม่ผิดเพื่อซ้อมรับมือกับความตายและความสูญเสียเพราะในวันที่วิกฤตมาถึงจิตที่เคยฝึกมาแล้วจะไม่แตกตื่นไม่หลงทางและไม่ตื่นกลัวสมาธิจะสร้างสติฉุกเฉินที่เฉียบคมทำให้เราตัดสินใจได้ถูกต้องในเสี้ยววินาทีว่าควรไปทางไหนควรทำอะไรและควรหยุด หรือควรเดินต่ออย่างไรที่สำคัญสมาธิจะเปิดทางให้เราเชื่อมต่อกับปัญญาภายในซึ่งจะทำหน้าที่เหมือนเข็มทิศนำทางในวันที่โลกภายนอกมืดมิดจนมองไม่เห็นทิศ คำพยากรณ์สุดท้ายที่อยากฝากไว้ให้คุณผู้ฟังคือ หลังผ่านพ้นวิกฤตใหญ่โลกจะเข้าสู่กระบวนการคัดกรองหรือการทำความสะอาดครั้งใหญ่ผู้ที่มีศีล เสมอกันจะถูกดึงดูด ให้อยู่ร่วมกันบนแผ่นดินที่สะอาดขึ้น ส่วนผู้ที่จิตใจสกปรกเห็นแก่ตัวและเบียดเบียนผู้อื่น จะค่อยๆถูกกวาดออกไปตามกฎแห่งกรรมขณะที่คนจิตใจสะอาด จะมารวมตัวกันเพื่อช่วยกันสร้างสังคมใหม่ที่น่าอยู่ ภาพนั้นจะเหมือนฟ้าหลังฝนอากาศสดชื่นท้องฟ้าแจ่มใสแผ่นดินไทย จะกลับมาอุดมสมบูรณ์ด้วยศีลธรรมอีกครั้งยุคศิวิไลที่แท้จริงจะถือกำเนิดขึ้นไม่ใช่ด้วยตึกสูงหรือเทคโนโลยีล้ำหน้าแต่ด้วยจิตใจมนุษย์ที่สูงส่งเราจะได้เห็นน้ำใจของคนไทยกลับมางดงามเหมือนเดิม การเอื้อเฟื้อเพื่อเผื่อจะกลายเป็นเรื่องธรรมดาไม่ใช่เรื่องแปลก ดังนั้นความตายจึงไม่น่ากลัวเท่ากับการมีชีวิตอยู่อย่างไร้สติ และไร้ปัญญาความจริงกำลังทำหน้าที่ของมันและมันจะทำหน้าที่อย่างยุติธรรมที่สุด ในเวลาอันใกล้ หน้าที่ของเราไม่ใช่การตื่นตระหนกแต่คือการตื่น รู้ทำตัวเอง ให้เป็นทองคำแท้ไม่ว่าโลกจะหมุนเวียงรุนแรงเพียงใดเราก็ยังรักษาคุณค่าและประกายแสงแห่งความดีไว้ได้เสมอ ขอให้คุณผู้ฟังทุกท่านเชื่อมั่นในความดีเชื่อมั่นในกฎแห่งกรรมและเชื่อมั่นในรากเหง้าความเป็นไทยของเราขอให้ทุกท่านเป็นผู้มีสติเป็นผู้รอดและเป็นแสงสว่างให้กับคนรอบข้างในวันที่ฟ้ามืดมิดที่สุดเพราะนั่นคือช่วงเวลาที่แสงเทียนเล่มเล็กจะส่องสว่างได้งดงามที่สุดค่ะ